คำเตือน นิยายเรื่องนี้เป็นนิยายชายรักชายแนว Mpreg ฉากและเหตุการณ์ต่างๆของตัวละครในเรื่องมีการใช้คำหยาบ ศัพท์แสลง รวมถึงมีเนื้อหาความรุนแรงทางคำพูดและการกระทำอยู่บ้างในบางส่วน ทั้งนี้เป็นเพียงจินตนาการของผู้เขียนเท่านั้น มิได้มีเจตนาที่ไม่ดี หรือเจตนาด้านลบแต่อย่างใด จึงเหมาะสำหรับผู้ฟังที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป โปรดใช้วิจารณญาณในการฟังด้วยนะครับ ตอนที่สิบ สิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตมันไม่สามารถกลับไปแก้ไขอะไรได้ สิ่งที่แจ็คทำได้คือเดินหน้าต่อและอยู่กับปัจจุบัน ไม่กลับไปทำสิ่งไม่ดีอีก ซึ่งหลังจากโอลิมปิกวันนั้น แจ็คก็เปลี่ยนตัวเองและทำมันได้ดีมากๆ ถ้าวันนั้นไม่ได้พี่เตือนสติ ผมคงทำอะไรโง่ๆไปอีกหลายเรื่อง ไม่อยากจะคิดว่าถ้าจอมไม่มาเตือนสติคนน้องจะเป็นอย่างไร ยังคงทำเรื่องผิดพลาดไปจนถึงเมื่อไหร่ หากว่าเขาไม่โดนสั่งสอน ตอนนี้แจ็คก็คงไม่ได้มาเป็นตัวแทนประเทศอีกครั้ง แต่หลังจากนั้นนายก็ทำให้ฉันเห็นแล้วนะ ว่านายปรับปรุงตัวเองได้ การแข่งล่าสุดก็ชนะฉันอีก หลังจากจบโอลิมปิก ทั้งสองก็ได้เป็นตัวแทนไปแข่งขันอีกหลายรายการทั้งใหญ่เล็ก บางรายการแจ็คก็ได้เจอกับจองอีก ทั้งยังชนะจองมาได้ บางครั้งก็แพ้ตามสมาธิที่มีในตอนนั้น แต่สิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนไป คือไม่ว่าใครจะแพ้จะชนะ พวกเขาก็ภาคภูมิใจที่ได้ทำมันอย่างเต็มที่สุดฝีมือ แจ็คไม่ได้แกล้งแพ้อย่างที่เคยทำ ทำให้การแข่งมันสนุกขึ้น และทุกครั้งที่ทั้งสองได้มาแข่งกันเอง รายการนั้นจะกินเวลาการแข่งขันนานกว่าปกติ เนื่องจากไม่มีใครยอมใคร การแข่งจึงต้องยืดเวลาออกไป ดีใจจังที่มีแฟนน่ารักน่ารักแบบนี้ ใบหน้าคมที่เวลามองคนอื่นไม่เคยจะยิ้ม ตอนนี้ยกยิ้มกว้างได้ตลอดยามที่มองหน้าคนที่รัก แจ็คดวงตาแพรวๆเป็นประกายยามได้เห็นท่าทีน่ารักของแฟน เขาสามารถมองหน้าจองได้ทั้งวันไม่มีเบื่อ ก็นายเป็นแฟนฉันนี่ ฉันเห็นคนที่ฉันรักเดินผิดทางก็ต้องเตือน หลังจากนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับนายล้วนๆว่าจะทำยังไงต่อไป น่ารักจังเลย มันอดไม่ไหวจริงๆ มือหนายื่นไปจับแก้มนุ่มๆทั้งสองข้างของคนรัก พลางออกแรงบีบเบาๆจนอีกฝ่ายหน้ายู นอกจากแจ็คแล้วท่าทางน่ารักแบบนี้ถ้าจองไม่เมาจนไม่มีสติก็คงไม่มีใครได้เห็น กับคนอื่นๆจองจะนิ่ง สามารถพูดคุยด้วยได้ แต่จะไม่ค่อยแสดงความน่ารักออกมาสักเท่าไหร่ แต่ผิดกับตอนที่อยู่กับแจ็ค มันทำให้หมาเด็กดูออกว่าท่าทีแบบนั้นจองมีไว้สำหรับเขาคนเดียว เรื่องบางเรื่องไม่ต้องพูดออกมาก็สามารถดูออกได้จากการกระทำ ฉีกแก้มฉันอีกแล้วนะ คนพี่เบ้ปากหน้างอนที่โดนอีกฝ่ายแกล้ง แต่ก็ยังยิ้มออกมาก่อนจะคีบหมูเข้าปาก เพราะตอนนี้เหมือนว่าจะเริ่มดึกมากแล้ว จองจะต้องรีบกินรีบกลับ ไม่งั้นอาจจะโดนจับได้เหมือนคราวที่แล้ว ก็อย่าทำตัวน่ารักมากสิครับ ฉันก็อยู่ของฉันปกติ นายนั่นแหละคลั่งจนบ้าไปเอง เอากินเข้าไป อืม ปากก็บ่นแต่มือก็ตั้งใจย่างหมูใส่จานให้คนน้องไม่หยุด ทุกครั้งที่แจ็คชมจองไม่ว่าจะน่ารักหรือสวยจองก็จะทำตัวไม่ถูก จะต้องหาเรื่องบ่นหรือด่าออกไปเพื่อแก้อาการเขินอาย ครับผมยอมรับ ผมคลั่งรัก ผมรักพี่และก็ห่วงมาก ฉันก็ รักนาย สุดท้ายเมื่อโดนหยอดโดนชมบ่อยๆจองเองก็ต้องแสดงอะไรออกไปให้เห็นบ้าง คำว่ารักที่นานๆทีจะออกจากปากคนพี่ตอนนี้ทำเอาแจ็คนั้นเบิกตากว้างยกยิ้มร่าดีใจที่ได้ยินมัน หืม มันน่าโดนนักนะ อะไรเล่า กลับห้องไปพ่อจะจับกดให้จมคาเตียง หยุดเลยนะ สุดท้ายแล้วแจ็คก็วนกลับไปเรื่องอย่างว่าตามที่จองคิดไว้เสียงหวานตอนนี้แปลเปลี่ยนเป็นโทนเสียงที่แข็งขึ้นเหมือนเจ้าแมวน้อยที่ขู่ฟอฟอไม่ว่าจะดุยังไงก็ยังน่ารัก มีหรือคนอย่างแจ็คจะกลัว ทั้งสองนั่งทานกันต่อไปแม้ว่าจะอยากทานไปเรื่อยๆทว่าตอนนี้จองกลับไม่ค่อยมีสติสักเท่าไหร่เขากังวลเรื่องเวลาและรีบทานมากขึ้นจนคนน้องสังเกตได้ว่าจองทานเร็วไปจึงพยายามชวนคุย แล้วพี่อยากไปไหนอีกไหมเผื่อพรุ่งนี้ขออนุญาตโค้ชได้ ฉันยังคิดไม่ออกเลยอยากโฟกัสการแข่งก่อนเรื่องเที่ยวไว้ทีหลัง เมื่อนึกถึงการแข่งที่กำลังจะถึงแจ็คก็อดกดดันไม่ได้แข่งโอลิมปิกครั้งแรกมันตื่นเต้นก็จริงแต่ก็แข่งที่บ้านเราเองทว่าครั้งนี้ต้องไปแข่งต่างบ้านต่างเมือง ซ้ำร้ายชื่อที่เห็นมามีแต่นักแข่งหน้าใหม่เยอะพอสมควรทำให้คนที่แบกความหวังเอาไว้อย่างแจ็คเนื่องจากได้แชมป์สี่ปีที่แล้วเริ่มกังวล ครับการแข่งรอบนี้สำคัญมากๆแถมยังไปแข่งที่บ้านเขาอีกผมนี่แอบกลัวเลย ไม่รู้ว่าถึงวันแข่งขันจริงๆแจ็คจะกังวลจนไม่มีสมาธิหรือเปล่าเนื่องจากสนามที่ไปแข่งต่างประเทศมันทั้งใหญ่และคนส่วนใหญ่ที่มาเชียร์ก็เป็นต่างชาติเรียกได้ว่าแฟนคลับของไทยส่วนใหญ่ในรอบนี้ติดขอบจอมากกว่าขอบสนาม มันไม่ได้ต่างอะไรกับรอบที่ผ่านๆมาหรอกทำให้เต็มที่ ก็มันรายการใหญ่เลยนี่สี่ปีก่อนแข่งที่บ้านเรามันก็ไม่ได้ตื่นเต้นแต่รอบนี้เนี่ยไปถึงเมืองนอกผมก็ต้องกลัวสิ ใช่ว่าการแข่งขันต่างประเทศแจ็คจะไม่เคยไป ทว่ารายการนี้มันคือรายการใหญ่ที่สุดในชีวิตไม่ต่างจากสี่ปีที่แล้ว ครั้งก่อนคนบ้านเราเองก็เยอะไม่ว่าจะกดดันยังไงมันก็สบายใจกว่า แหมทำอย่างกับไม่เคยไป อืมหมูหมักอร่อยจังอืม ต่างจากจองที่เจนสนามมากกว่าคนน้องตอนนี้ย่างหมูหมักนุ่มจนสุกจิ้มน้ำจิ้มแล้วเอาเข้าปากสบายใจไร้ซึ่งความกังวล มองไปแล้วแจ็คก็อยากทำให้ได้อย่างคนรักของตัวเองบ้างไม่ว่าจะแข่งรายการไหนจองก็สามารถทำตัวสบายๆไม่เครียดหรือกดดันตัวเองเลยแม้แต่น้อย ก็เคยไปแต่รายการแข่งมันก็ไม่ได้ใหญ่แบบนี้แถมนักกีฬาเพิ่มขึ้นจากปีก่อนหลายประเทศเลยบางคนไม่เคยลองฝีมือด้วยซ้ำตอนจองเห็นรายชื่อก็แอบตกใจอยู่เหมือนกันหลายๆประเทศเปลี่ยนนักแข่ง บางประเทศที่มาใหม่ก็จะมีนักกีฬาหน้าใหม่ที่เขาเองไม่เคยลองฝีมือ ไม่น่าเชื่อว่าเวลาเพียงแค่สี่ปีมีเด็กรุ่นใหม่อายุน้อยขึ้นมาเป็นนักกีฬาเยอะขึ้นมากมันยิ่งตอกย้ำว่าจองในตอนนี้ใกล้จะหมดยุคของเขาแล้วจะใหม่จะเก่าสุดท้ายมันก็ขึ้นอยู่กับฝีมือของตัวเองขอแค่นายมีสมาธิก็พอ สมกับเป็นพี่ดีนะไม่ตื่นเต้นไม่กดดันเนี่ย หลังจากที่ทานไปคุยไปสักพักจองก็วางตะเกียบลงก่อนจะคว้าแก้วน้ำขึ้นมาดื่ม แม้ว่าตอนนี้มันจะไม่ได้ดึกขนาดนั้นแต่ถ้าทั้งสองนั่งทานเพลินจนดึกดื่นก็อาจจะเจอโค้ชตอนกลับไปที่พักก็ได้ กลับเถอะ เอาอิ่มเร็วจัง แจ็คเองที่เหลือบมองนาฬิกาก็ตกใจเอ่ยถามขึ้นด้วยความงุนงง ปกติเรื่องหมูกระทะจองนี่สู้ขาดใจใครอิ่มก่อนไม่รู้แต่จองนั้นมักจะอิ่มคนสุดท้ายเสมอ ตอนนี้กลับเอ่ยชวนแจ็คกลับ แม้ว่าปากจะเอ่ยชวนแต่สายตาที่มองเตาหมูกระทะนั้นมันช่างอาลัยอาวรณ์เหลือเกิน มันทำให้แจ็คนึกบางอย่างขึ้นมาได้ทั้งที่เขาตั้งใจจะบอกให้คนพี่รู้แต่พอมาถึงร้านก็กลับลืมเสียอย่างนั้น มันดึกแล้วเดี๋ยวจะโดนจับได้ พี่กินเถอะผมขออนุญาตโค้ชแล้ว ตั้งแต่มาถึงร้านแจ็คก็ตั้งใจจะบอกความจริงเรื่องนี้ทว่าเขากลับลืมจนตอนนี้เวลาล่วงเลยมาเยอะมากจนจองเอ่ยชวนกลับเขาจึงนึกขึ้นมาได้ ฮะ ขอแล้วคือยังไง ก็ตอนที่พี่ให้ผมไปดูโค้ชผมไม่ได้แค่ไปดูผมไปขออนุญาต ตอนแรกแจ็คเองก็คิดไว้ว่าจะไปดูต้นทางจริงๆแต่ในใจกลับคิดว่าการหนีไปมันอาจจะทำให้โค้ชโกรธและผิดหวังเหมือนครั้งก่อน แจ็คจึงตัดสินใจเคาะประตูแล้วขออนุญาตโค้ชไปตรงๆแล้วนายทำไมไม่บอกฮะให้ฉันหลบเหมือนลูกหนีพ่อไปเที่ยวเลย <laughs> ก็ท่าทางพี่น่ารักดีนี่นะ ถ้าแจ็คบอกความจริงตั้งแต่ทีแรกก็คงไม่ได้เห็นจองใส่หมวกน่ารักน่ารักไม่ได้เห็นท่าทีตอนหนีออกมาจากหอพักเพื่อของกินคนพี่กลับยอมทำทุกอย่าง ซึ่งไม่ว่าจะทำอะไรมันก็น่ารักไปหมด แล้วทำไมโค้ชถึงได้ยอมล่ะ ถ้าพี่อยากรู้ฟังจากปากโค้ชเองเหอะ ทันทีที่พูดจบแจ็คก็กดสายโทรหาโค้ชทันทีรอสายไม่นานโค้ชเจที่ควรจะหลับไปแล้วก็รับสายความจริงแล้วจองแอบสงสัยนิดหน่อยเรื่องที่โค้ชของพวกเขานอนเร็ว เนื่องจากตอนนั้นเวลาหกโมงกว่าๆ แน่นอนว่าโค้ชเจไม่น่าจะนอนเร็วโดยไม่เดินตรวจหอก่อน ว่าไง อิ่มกันหรือยัง ทันทีที่โค้ชเจรับสายเสียงเข้มก็เอ่ยถามขึ้นให้คนพี่ได้ประหลาดใจ จากที่จองไม่ค่อยเชื่อในทีแรกตอนนี้เขาเชื่อสนิทใจแล้วว่าโค้ชอนุญาตจริงๆ และรู้สึกสบายใจที่ทั้งสองสามารถเดินกลับได้โดยไม่ต้องหลบเลี่ยงพี่ยามทั้งหลายที่กำลังเฝ้าหน้าหอ โค้ชครับ ทำไมถึงอนุญาตให้ผมกับแจ็คมาทานหมูกระทะล่ะครับ แต่จองก็ยังคงเกิดความสงสัยปกติแล้วโค้ชจะไม่ให้ออกไปไหนมาไหนวันก่อนแข่ง ส่วนหนึ่งเพื่อความพร้อมของนักกีฬาอีกส่วนหนึ่งโค้ชเชื่อเป็นนัยๆว่านักกีฬาใกล้แข่งมักจะเนื้อหอมโค้ชเจจึงกลัวว่านักกีฬาของตัวเองจะเกิดอุบัติเหตุ ไม่ว่าจะครั้งไหนก่อนแข่งโค้ชเจจึงไม่ยอมปล่อยให้นักกีฬาออกไปเที่ยวจองจึงไม่เชื่อว่าแค่แจ็คโค้ชก็ยอมง่ายๆวันนี้ free day นะจองไม่ใช่แค่พวกนายผมอนุญาตทุกคน เอ้า อุตส่าห์หลบตั้งนาน ทันทีที่ได้รู้ความจริงจองถึงกับอุทานเสียงหลง พลางมองหน้าแจ็คที่ตอนนี้นั่งอมยิ้มภูมิใจที่ได้แกล้งคนพี่ ในตอนที่โค้ชปล่อยตามอัธยาศัย โค้ชเจได้แจ้งไว้กับจอย น้องของแจ็คเพื่อให้ไปบอกต่อๆกัน ตอนนั้นแจ็คตั้งใจจะบอกจองด้วยตัวเอง แต่ดันมีเรื่องมาให้แกล้ง คนน้องก็เลยอยากจะแกล้งคนรักสักหน่อย นิสัยชอบหนีเที่ยวมันก็แบบนั้น เวลาจะไปไหนสักทีก็ต้องมากลัว เรื่องนี้ฉันไม่เกี่ยว คุยกับแฟนนายเองเถอะจอง จองโดนโค้ชว่าเล็กน้อยก่อนจะวางสายไป ดวงตากลมหวานเหลือกมองคนรักอย่างคาดโทษ ครั้งนี้เขาโดนเจ้าหมาเด็กแกล้งจนยับเยิน ไหนจะสวมหมวกไหนจะท่าที นึกย้อนกลับไปก็ยิ่งอาย นี่นายหลอกฉันเหรอเนี่ย เดี๋ยวนี้เริ่มร้ายแล้วนะ ไม่ได้หลอกครับ แค่บอกไม่หมด แจ็คตอบด้วยน้ำเสียงกวนๆไม่สำนึกไม่สลด มือหนาคว้าตะเกียบคีบหมูที่จองย่างเอาไว้เข้าปากสบายใจ ปกติแล้วแจ็คจะไม่ค่อยกล้าแกล้งหรือหยอกอะไรจองมากนัก มีก็เล็กๆน้อยๆพอเป็นสีสัน แยกกันนอนสักคืนไหมหึ โอ้ย ไม่เอา พี่อย่าใจร้ายสิ นะครับ ตะเกียบที่กำลังคีบหมูค้างไว้ถูกโยนลงอย่างไม่ใยดี ก่อนที่คนน้องจะจับมือจองเอาไว้พลางส่ายหน้าไปมา หมาน้อยคอหดหูตกทันทีที่รู้ว่าตัวเองจะโดนเจ้านายทำโทษ ใบหน้าหวานยกยิ้มร้ายอย่างผู้ชนะ ตั้งหน้าตั้งตาทานอาหารตรงหน้าต่อ จนกระทั่งทุกอย่างบนโต๊ะถูกทานจนหมดลงจึงตักมาเพิ่มอีก งั้นฉันไปตักหมูมาเพิ่ม นายจะเอาอะไรไหม เดี๋ยวสลับกันไปตักก็ได้ครับ ไม่รู้ว่าค่ำคืนวันนี้มันจะไปจบตอนไหน ทว่าความสุขอยู่ตรงหน้าจองก็อยากเสพความสุขให้เต็มที่ ไม่มีความสุขใดจะเท่าได้ทานหมูกระทะที่สุดแสนจะรัก โดยไม่ต้องหลบซ่อนหรือปลอมตัว คนน้องนั่งมองจองที่กำลังเดินไปตักของที่ตัวเองอยากทาน ใบหน้าคมก็ยกยิ้มขึ้นมาอย่างไม่ได้ตั้งใจ ไม่รู้ว่าตั้งแต่ตอนไหนที่แจ็คไม่สามารถละสายตาจากคนรักได้ รู้ตัวอีกทีจองก็กลายเป็นจุดโฟกัสสำคัญในชีวิตเขาไปเสียแล้ว อืม เอาอะไรดีนะ ไม่รู้ว่ามันเป็นความสามารถพิเศษหรืออย่างไร ทั้งที่ตัวเองมีแค่สองมือ แต่สามารถตักอาหารที่อยากทานกลับโต๊ะไปได้หลายอย่างในรอบเดียว หืม ทำไมหน้าคุ้นๆนะ ทว่าในระหว่างที่จองกำลังจะเดินกลับไปที่โต๊ะ หางตาของเขาก็ได้เห็นบางคนที่เหมือนจะคุ้นตามากๆคนหนึ่ง แต่จองเลือกที่จะไม่หันไปมองและเดินกลับไปที่โต๊ะทันที บรรยากาศในร้านตอนนี้เต็มไปด้วยผู้คนมากมาย บางก็มากับพ่อแม่ บางกับคนรักเช่นเดียวกับเขา แต่สิ่งหนึ่งที่ทุกคนในร้านเป็นเหมือนกันก็คือรอยยิ้ม จองกลับมาถึงโต๊ะก็จัดการย่างหมูต่อในทันทีไม่ให้ขาดตอน สองมือไม่ใช่แค่ถนัดในการจับปืน แต่ยังถนัดในการจับตะเกียบวางหมูลงบนเตาย่างอย่างชำนาญ ก่อนจะเห็นชิ้นที่สุกแล้วจึงคีบขึ้นมา เอ้าอ้าปากฉันป้อน อ้าม อา อมอืม ก่อนจะป้อนจองต้องเป่าก่อนเล็กน้อยเพราะเวลาที่เขาป้อนอะไรให้คนรักอีกฝ่ายจะอ้าปากรับโดยไม่สนใจว่าอาหารที่จองป้อนนั้นจะร้อนมากน้อยแค่ไหน อร่อยไหม อร่อยครับอะไรที่พี่จองใส่เข้ามาในปากผมก็อร่อยหมดนั่นแหละ มันคือความไว้ใจอย่างหนึ่งที่แจ็คมีต่อจองคนน้องรู้ว่าอีกฝ่ายจะไม่มีวันทำร้ายหรือทำให้แจ็คต้องเจ็บตัวอีกคนไว้ใจอีกคนไม่ทำร้าย จริงเหรอขนาดนั้นเชียว นี่ครับผมป้อนพี่บ้างอ้าม อ่าอืม ไม่รอให้อีกฝ่ายป้อนเขาฝ่ายเดียวแจ็คเองที่เตรียมหมูเอาไว้รีบคีบหมูจิ้มน้ำจิ้มก่อนจะป้อนให้คนรักเช่นกันใบหน้าของคนพี่ที่ได้รับความอร่อยยิ้มกว้างขึ้นมาอย่างมีความสุข อร่อยไหมครับ อร่อยที่สุด <laughs> อะไรที่นายใส่เข้ามาในปากฉันก็อร่อยหมดนั่นแหละ คำพูดนี้จองไม่มีทางโกหกเพราะความอร่อยที่เขาได้รับมันแสดงออกอยู่บนใบหน้าของเขาหมดแล้วแก้มกลมๆเคี้ยวหมูจนแก้มตุย หืมจริงเหรอครับ จองที่พูดไปโดยไม่ได้คิดอะไรแค่อยากพูดตามคนรักทว่าคำที่พูดไปมันทำให้อีกฝ่ายดึงเข้าไปในเรื่องอย่างว่าอีกแล้ว จองหน้ายู่ทันทีก่อนจะชี้ตะเกียบไปที่หน้าของคนรัก แจ็คเอาอีกแล้วนะ อะไรผมยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย เมื่อโดนคนพี่จับได้แจ็คก็แกล้งเถียงหน้าซื่อตาใสทำเหมือนว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่แววตากลับไม่เป็นตามที่ปากพูดตอนนี้แจ็คมองคนรักด้วยสายตาที่แทบจะกินอีกฝ่ายเข้าไป เลิกหื่นสักห้านาทีนี่มันจะตายไหม ตายสิครับไม่ได้หื่นใส่พี่จองผมต้องตายแน่ๆเลย ที่แจ็คชอบแกล้งจองเรื่องนี้ไม่ใช่ว่าเขาจะเป็นคนหื่นกามแต่อย่างใดแต่เป็นเพราะคนพี่มักจะเขินจนหน้าแดง ทั้งบ่นทั้งเขินเวลาได้ฟังแจ็คพูดจาหื่นๆใส่ เวลาโดนบ่นแทนที่หมาเด็กมันจะหยุดแต่กลับแกล้งพี่เพิ่มมากขึ้น นี่มันในร้านนะ ไม่ได้เหรอครับ ไม่ได้ คนพี่ตอบกลับทันทีด้วยความรวดเร็วพร้อมกับหรี่ตาจ้องมองคนรักอย่างคาโทษทว่าสีหน้าของอีกฝ่ายไม่ได้สลดเลยแม้แต่น้อย ยังยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ได้ราวกับคำด่าของคนพี่คือคำชื่นชม งั้นถ้ากลับไปที่ห้องแสดงว่าได้ใช่ไหมครับ นายจะกินไหมหมูกระทะเนี่ย <laughs> กินกินกิน <laughs> โอ้ย ทำเขา กินไปเลย ทั้งสองพากันหัวเราะลั่นทานไปพูดคุยไปเรื่อยเปื่อยเต็มไปด้วยความสุขแม้จองจะอยู่กับแจ็คในทุกๆวันแต่พวกเขาก็สามารถหาเรื่องมาพูดคุยกันได้ไม่ขาดปาก แต่ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องการแข่งการพูดคุยเรื่องนักแข่งประเทศอื่นๆปรึกษากันว่าคนไหนเล่นแบบไหนระดับความแม่นเป็นยังไง เออใช่ใช่ เชี่ย แต่แล้วในระหว่างที่แจ็คกำลังจะคีบหมูเข้าปากเสียงเข้มก็ร้องลั่นขึ้นมาพลางหลบหมอบลงจนแทบจะมุดลงใต้โต๊ะจนทำให้จองที่ไม่รู้เรื่องหมอบตามทันที เฮ้ยอะไรใครทำไม นู่นพี่ดูนู่น จองค่อยๆหันไปมองตามที่คนรักว่าเมื่อหันไปก็พบกับน้องสาวของแจ็คที่เป็นสาวสองกับใครบางคนที่นั่งห่างออกไปไม่ไกลจากโต๊ะเขา จอยมากับใครอ่ะน้องมีแฟนเหรอ ผมก็ไม่รู้ทั้งที่ผมสั่งเอาไว้แล้วว่าอย่าเพิ่งรีบ เนื่องจากแจ็คมีน้องที่เขารักมากเพียงคนเดียวอีกทั้งยังสวยเอามากๆต่อให้เป็นสาวสองแจ็คก็ถือว่าน้องของเขานั่นคือผู้หญิงเป็นพี่ชายก็แอบกังวลว่าจะโดนใครเขาหลอกเอาได้จึงพยายามบอกน้องตลอดว่าอย่าเพิ่งรีบมีแฟนให้มองการแข่งเป็นอันดับแรกก่อนเสมอ แหมตัวเองอายุมากมั้งไปห้ามน้องน่ะ พี่จอยมันเป็นผู้หญิงนะถึงแม้มันจะเป็นสาวสองแต่ตอนนี้ถือว่าเป็นผู้หญิง ก็คนสวยอ่ะต้องมีแฟนเป็นธรรมดานายอย่าเคี่ยวนักเลย เด็กสมัยนี้มีแฟนกันตั้งแต่ม.ปลายกันทั้งนั้นอีกทั้งจอยก็เป็นคนเก่งมองคนออกได้ดีเผลอๆมองคนเก่งกว่าแจ็คอีกด้วยซ้ำจองจึงไม่อยากให้คนรักของเขาเคี่ยวเข็นกับน้องนัก ทำไมไอ้ผู้ชายมันรูปร่างคุ้นๆวะ เออช่างเถอะปล่อยน้องไปยังไงก็ต้องกลับหออยู่ดีนี่นะ จองไม่อยากเข้าไปยุ่งเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องของตัวเองจึงตั้งท่าจะเดินกลับโต๊ะเพื่อไปทานของอร่อยๆต่อ ทว่าไม่ทันที่เขาจะได้เดินไปแจ็คก็คว้าแขนเอาไว้ พี่จองว่ามันไม่คุ้นๆเหรอครับดูดีๆสิ ภาพตรงหน้าคือชายร่างสูงที่ดูเหมือนจะไม่ได้สนใจจอยสักเท่าไหร่มีแต่น้องสาวของแจ็คที่พยายามเอาใจอีกฝ่ายแต่ไม่ว่าจอยจะป้อนอะไรเข้าปากใส่ผู้ชายคนนั้นก็ยอมทานแม้ไม่เต็มใจก็ทานทุกอย่าง เออว่ะคุ้นจริง ไปแอบดูกัน ไม่ได้จะเข้าข้างคนรักแต่ผู้ชายที่จอยกำลังเอาใจท่าทีดูคุ้นจริงๆจองที่อดสงสัยไม่ได้จึงยอมเดินตามแจ็คไปซุ่มดูน้องสาวกับแฟนทันทีทั้งสองมีท่าทีลับๆล่อๆแอบหลบดูอยู่ไม่ไกลจากโต๊ะ ทันทีที่อีกฝ่ายเอี้ยวหน้ามาแจ็คก็เห็นเต็มสองตาว่าคนคนนั้นไม่ใช่ใครที่ไหนแต่เป็นเพื่อนสนิทของแจ็คเอง ไอ้แชมป์ ใจเย็นๆรอดูก่อน ทันทีที่รู้ว่าเพื่อนรักกำลังนั่งกระหนุงกระหนิงกับน้องสาวแจ็คก็ตั้งท่าจะเดินไปเอาเรื่องแต่ก็โดนคนรักห้ามเอาไว้จองไม่อยากให้ใจร้อนถ้าโวยวายมากไปมันจะเป็นเรื่องใหญ่ ถ้าเป็นข่าวเสียหายก่อนลงแข่งมีสิทธิ์ได้โดนตัดสิทธิ์ในการแข่งได้เลย ทำไมมาด้วยกันแต่สถานการณ์มันแปลกๆนายว่าไหม ผมก็ว่างั้นน่ะมันดู เอ้าเฮ้ย แจ็คกำลังคุยกับจองว่าทำไมท่าทีเหมือนจอยเอาใจแชมป์อยู่ฝ่ายเดียวแต่ในจังหวะนั้นจอยที่เหมือนจะยื้อยุดไปมากับอีกฝ่ายก็กำลังล้มลง ไอ้แชมป์ มึงกับกูมีเรื่องต้องคุยกัน ความเร็วของแจ็คทำให้เขาพรวดพราดเข้ามารับตัวน้องสาวตัวเองเอาไว้ได้ทันทำให้จอยไม่เจ็บตัวดวงตาคมดุเหลือบมองเพื่อนของตัวเองด้วยความโกรธก่อนจะเอ่ยบอกเสียงเข้ม แจ็คไม่ได้จะห้ามถ้าทั้งสองจะรักกันอย่างน้อยแชมป์มันก็เพื่อนสนิทแต่ที่เขาซุ่มดูท่าทีในวันนี้มันเหมือนแชมป์จะไม่ได้พอใจในตัวน้องสาวของเขาสักเท่าไหร่ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ อี พี นี้สนุกกันไหมครับ รอติดตามตอนต่อไปกันด้วยนะครับ และถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ